สบายดีพี่น้อง FC เบิดสู่ทุกคนพี่น้องที่เข้ามารับชมช่องกาน้าตาอ้นเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็มายามเฮือนแม่เฒ่าเป็นครั้งแรก มากินข้าวเด้อพี่น้อง มายาม มากินข้าวเนาะ เป็นครั้งแรกเนาะ
จะบ่มาเบิ่งน้องนะลูก
สบายดีพี่น้องแม่เฒ่า
โดย สบายดี
น้องลุงก็มาเด้อพี่น้อง อัดสามอัดสี่มาเนาะ รถจักร
อัน กินซี้นหลายแหละ ความดัน
ไปกินผัก
เออ กินผักกินปลาแล้วบาดนี้เนาะ
กินผักแน่
มาสู่กินน่ะ
ซื้อยำสลัดเด้อมาสู่แม่เฒ่ากิน แล้วก็ยำหยอเนาะ
แล้วก็ปลา
แล้วก็ปลาเด้อพี่น้อง เผาปลา ปลาเผาเด้อ ปลาปิ้งตินี่เฮ้ย บ่แม่นปลาเผา
เอาอัน ปลาปิ้ง
ปลาปิ้งเด้อพี่น้องเด้อ ปลาเผามันต้องหมกเกลือหลายๆ เนาะ ปลาเผา
ปลาปิ้งแหละ เผาเนาะ ซื้อปลาปิ้ง
ก็คือว่าเอาอันขยับขยับ คือเอาอันนี้ เป็นถาดอะนะ ที่ถาดถ้วยนะ
ยำหยอ
ให้อันนี้ ใส่ยำ เออ เออ ว่าแบบ
มีแล้วถาด
มันบ่หมดแต่ละ มันน้อยแท้
หลายเติบแต่อ้นซื้อมากับพี่น้องเอ้ย
อยู่ได้
มันหลายได้ถุงหนึ่งกะ
ยำหยอ น้ำสลัด ปลาเผาเนาะ
สองถุงสาม ทั้งยำ ทั้งสลัมสลัด
ทั้งปลา
แล้วก็จามเด้อพี่น้องเด้อ จามข้างในเนาะ
หลายแท้
จามไต
อ้าว ซื้อหลายๆ เลยเนาะ ยันบ่อิ่ม
ก็สิไปกินกระเดกกระโดดแท้ เสียงคนปะ
เสียงหยัง
โรงงาน เสียงโรงงาน
เสียงโรงงานเนาะ โรงงานยังอยู่ทางหลังนี่แม่เฒ่า
โรงงานนั่นไม้อัดกับโรงงานพลาสติก
ฮะ
ทางหลุม
พลาสติก
พลาสติก
พลาสติกเนาะ
พลาสติก
พลาสติกว่าซั่น คิงเอ้ย เอามาอีกจานหนึ่งคิง
จานสวยมาอีกลูก
เอารีวิวยาวๆ เลยเนาะพี่น้องเนาะ มากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ แลงๆ ค่ำแลงๆ นำกันเด้อมื้อนี้ <laughs> แม่เฒ่าเพิ่นก็อุ้มหลานเนาะ
อบอุ่น เอาเฮือนแม่มื้อนี้ กินข้าวเฮือนแม่มื้อนี้ ตอนแรกมื้อนี้
แล้วแม่ไปพุ่นก็สามมื้อแหละ
หลายมื้อเลยเด้
หลายมื้อ สี่มื้อแล้วเนาะ
สี่บ่แม่
สี่มื้อแล้วเด้
แม่โสถาม
สี่มื้อที่สี่มื้อนี้
เออ
<laughs>
เพราะว่าเจอกันเทื่อหนึ่งก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ 3 ปี ตลอด 3 ปี <laughs> บ่ได้เว้านำกันเนาะ
3 ปีนั่นแหละเจอกัน
เออ ต้องไปดุๆ
ต้องไปดุๆ เด้อพี่น้อง FC ที่ตาม
เอ้ย ยิ้มเปื่อยๆ
ไม่จำเป็นกับ
บ้างดอกบัด
ยิ้มเปื่อยๆ เปื่อยๆ
เฮิงๆ มาหาเทื่อหนึ่งได้บาดนี้ ช่วงนี้ถี่ๆแน่ มาหาแม่ถี่ๆ
แต่ตกใหญ่
คือว่าแล้ว ตอนกลางเว็นบ่แม่นหยังเด้อพี่น้อง มันแบบ
มันฮ้อน
มันฮ้อน อากาศไทยเนาะ
มันมีฮ่มเด้
มันมีฮ่มอาศัยแบบมาแต่มื้อน่ะกะ กระต๊อบน้อยนี่เนาะพี่น้อง
ก็ต้องใช้กระโตกเนาะ
โอเคพี่น้อง เออ วางพื้นเลย
บ่นะ กินโลดนะ แม่นหั่นแหละ มีแต่เอาจานมาห่อมา
จานกล่องคืนนี่ บ่ได้เห็นเพิ่นนะ
ปลาพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ยอดเนาะพี่น้องเนาะ
บ่โลดกล้อง
เอาแว่นออกก่อน
เบิ่งพันเบิ่งจัก
คำ ยำยอพี่น้อง แซ่บบ่ลุง
เพราะนั่นแหละมันตาสีตากแดด แบบของสาวน้อย ก็ไปเฮ็ดซะหน่อยได้ตัวปูนน่ะ เขาก็มักคือกันแหละ
นั่นแหละตัวหินเขา
มันบ่ เออ ทำถือแค่แสน
ยอดเลยพี่น้อง
พันปลาย 700,000 ค่ะ
ค่าส่งแพทย์ 100,000 เป็นแปด
ตอนนี้กินข้าวอิ่มเป็นที่เรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดหยังได้กลมๆ งอมๆ นี่
คันบ่ตัดนี่มันสิบ่แตกเลยเนาะ ต้องตัดเด้แม่เอ้ย ทิ้งเอามีดมา สิตัดเอามาปลูกพี่น้อง
เออ ว่าจะเอามาปลูกเนาะ
งามเด้ ตัดแล้วมันก็แตก มันก็ออกง่าหลายง่า
คือต้นนั้นเนาะ บ่เอาต้นนั้น
มีแต่บ่กงมรกต
ใช่ต้นมรกตเจ้า
มีแล้ว กำลังแตกงามของข่อยนั่น
มรกต ใครจะตัดเอาหยัง
เออ เศรษฐีมรกตเนาะ
ตัดให้มันแตก ต้นมะยมต้นนี้งามเนาะ ใกล้เฮือนโพดบ่แม่
ฮะ บ่ ยามันไว้อยู่นี่แหละ
ตัดเอาโตนั่นนะ ไอ้โตงามบ่ต้องตัดมันนะ
คือจะมีแหละบ่คงยมมีแหละเนาะ
สิตัดโตใด เออ เอากิ่งนั้น พอ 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 กิ่งหนึ่ง
มาปลูก เอายังอีกเคยบัดนี้
ฮะ พอแล้ว
ไปเฮาเอารถมากิ่ง เอาหมากนาวนี่เหงาหนึ่ง
โอ้ย ปะนี่แล้วเนาะ เออ
เอาไปได้ง่ายได้
แม่นละ
อ้าว โตแม่งผู้ชายมาจาก 10 คนนี่
บ่ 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 บ่
ไปเบิดนี่
ปลูกให้แม่เฒ่าไว้
เอามาแล้ว
ได้ มันบ่ได้ พอดีมัน
เออ ໝາກພິກກັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ຍັງບໍ່ເປັນນ້ຳບໍ່ຊັ້ນແມ່ເຖົ້ານີ້?
ມັນຍັງບໍ່ເປັນບໍ່ແມ່? ມາປາດເບິ່ງດູຫາ.
ເອົາກໍປາດເບິ່ງກ່ອນ ໜ່ວຍໃຫຍ່ໆນີ້.
ເອົາໜ່ວຍໃຫຍ່ ບັກນາວສີຕິນີ້.
ບັກນາວສີ ເອົາປາດເບິ່ງຫາ.
ໂອ້ ຄິດເລີຍ.
ເອົາປາດເບິ່ງເຮີ້ຍ.
ປາດເບິ່ງດູ.
ພິສູດເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ຈັກເທື່ອ ຂ້ອຍບີບເບິ່ງມັນແຂງໆ ຂ້ອຍບໍ່ຕ້ອງກິນນະ.
ໂອ້ຍ ໂຕ ນ້ຳບັກຫຼາຍໆໜຶ່ງ ພວກ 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 ປາໂຕ.
ລ້າງເລັບ ລ້າງເລັບ
ຊິລ້າງເລັບ.
ຜູ້ ຜູ້
ເອີ ມີນ້ຳເລີຍເນາະ. ເອີ
ໂອ້ຍ ສົ້ມອີ່ຫຼີ ໝາກນາວອີ່ຫຼີຢູ່ພີ່ນ້ອງ.
ໃສ່ໝາກນາວບໍ່ສີແຕ່ສະຕົ້ນໃດ ໝາກນາວສີເບິດ
ຄືກັນໝົດ ອັນດຽວກັນໝົດ.
ປາແມ່ນແຫຼະ ປູກໝາກນາວສີ
ພັນດຽວ.
ນີ້ໃສ່ຕຳຫຸ່ງໄດ້
ບໍ່ມີໃນເລີຍ ໄລ່ໄມ້ເດ້ໝາກນາວນີ້.
ໄລ່ຢູ່ໃສນີ້ນະ ໃນ ໂອ້ຍ
ໃນໜ້ອຍດຽວ.
ຕາຍເລີຍ ມີແຕ່ໃນນີ້
ປາດຖິ້ມກວ່າ ໄວ້ກວ່າຢູ່ໄປປາດຖິ້ມ.
ອ້າວ ບັກຫຼາຍໆໝາກມັນເສຍດາຍຊະບໍ່ເດ.
ເສຍດາຍຕົວເນາະ.
ປູກໃນບັກຫຼາຍໆ ມັນຍັງວ່າໄລ່ໃນແນ່ໃຈ. ໂອ້ຍ ແມ່ເຖົ້ານີ້ຂີ້ຕົວະແລ້ວ.
ສອງແມ່ລູກຖຽງກັນຢູ່ນ້ອງເອີຍ.
ໃນບັກຫຼາຍໆວ່າໄລ່.
ອໍ ບໍ່ ໝາກນາວຕົ້ນທຳມະດາເພິ່ນບໍ່ປູກເນາະ ມີແຕ່ປູກໝາກນາວສີເນາະ.
ມີແຕ່ໝາກນາວແນວດຽວໝົດ.
ໂອ້ ກໍແມ່ນແຫຼະ.
ເອົາລູກ ເອົາໄປໄວ້ນະລູກ. ຂ່ານີ້
ເກັບແຕ່ທາງໜ້າກັບພີ່ນ້ອງ.
ເຫງົາໃຫຍ່ນີ້
ຕັດມັນນະ ມັນເຊົ້ານີ້ຕັດ.
ເຈົ້າຄືຕັດມັນນະ?
ຕັດຊຸມແກ່ອອກ ມັນປົ່ງໃໝ່.
ບໍ່ ເອີ
ເອົາໄວ້ຂ້ອຍກິນແດ່ເດີ.
ກິນສຸກບໍ່ນີ້?
ມັນມີຫ້າໝາກ ແລ້ວມັນຫຼົ່ນຖິ້ມສອງໝາກ.
ເອີ
ໄວ້ຂ້ອຍກິນນະໝາກນີ້.
ເອີ ສຸກກໍເອົາ.
ມັນຄືຊິກອບນະ ມັນໃຫຍ່.
ມັນຂຽວສະເຫວີຍ.
ຂຽວສະເຫວີຍເນາະ.
ນັ້ນແຫຼະ ສີມືຂ້ອຍແລ້ວ.
ຕົວນັ້ນຫັ້ນໝົດແຕ່ງົວກັດ ບໍ່ໄດ້ເປັນໝາກຈັກເທື່ອ. ເປັນ
ຕົ້ນໜຶ່ງຢູ່ໃນຫັ້ນເດ້ສະ ຕາຍບໍ່?
ຕາຍ.
ແລ້ວໝ່ອງຕົ້ນ ໝ່ອງອັນໃກ້ອັນກໍໄຜ່ນະກະມີ.
ຕາຍໝົດ ງົວກິນໝົດ.
ງົວເຂົ້າເນາະ. ຜັກກະເພົາລາວກໍມີເດ້ພີ່ນ້ອງ. ອີຊ່າງຄືຍິ້ມຄັກແທ້ນີ້ ບໍ່ ຍິ້ມ ຍິ້ມນະ.
ທາງອັນຮູເກົ່າຂຶ້ນມາແລ້ວກໍໝື່ນກວ່າອີກ.
ບໍ່ແມ່ນຮູເກົ່າ.
ບັນຍາກາດກັບຟ້າກໍຕຸ່ມໆຕ່ຳໆເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຊິຕົກກໍບໍ່ຕົກເນາະ.
ເປັນຕາຢ້ານ.
ຫຶມໆໆໆ.
ເອົ້າ ເອົ້າ ຄ່ຳແລ້ວກໍຍັງຮ້ອນຍັງເອົ້າຢູ່.
ໄກ່ແມ່ເຖົ້າລ້ຽງເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ອ່ະ ເບິ່ງໄກ່ເພິ່ນກ່ອນ ເປັດເພິ່ນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອີ ນີ້ເດີພີ່ນ້ອງ ເປັດ.
เจ็ดโตเด้อพี่น้องเด้อ ไก่ยังบ่ทันเข้าคอกลูก พุ้นเด้ไก่ บรรยากาศก็เงียบเหงาเด้อพี่น้องเด้อ ครึ้มเนาะ บ่คือคุ้มซุมเฮาอยู่พี่น้องเอ้ย ดูเงียบคือว่าแล้วยามเนาะ เขาก็ลงไฮ่ลงนาเนาะ
สิเมือปะแล้วได้ บาดนี้เมือแล้วได้
ย้านฝนตก
แม่นละ
ฟ้าแตกตึมๆ แล้วพี่น้องเอ้ย ย้านฝนตก เมือซะ อยู่ดีมีแฮง ให้เฮือนแข็งซาน
พัฒนาแล้วสิชวนแม่เฒ่าน้อย พ่อเฒ่าวันมาเล่นอีก
เชิญเพิ่นมาไหน
มาสังสรรค์กันเล็กๆ น้อยๆ เนาะ
แม่น
บ๊ายบาย จับไก่ให้
ไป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 
ซื่อเนาะ
มันครึ้ม
เออ มันว่า
ครึ้มฝน
ครึ้มฝน
ครึ้มฝน ฝนสิตกเมือก่อน
นั่นแหละ
ไปเลย
โทรศัพท์ข่อยนำเจ้าจับบ่
ย้านฝนตกเด้อพี่น้องเด้อ ได้พากันฟ้าวเมือ ได้ฟ้าฮ้องหึมๆ อยู่ อยู่เฮิงบ่ได้ดอก เพราะว่าเฮามา รถจักร เฮาบ่มีรถยนต์ อัดสีมา ในโรงงานกระเบื้อง ออกทางใหญ่แล้ว
มาเลย